เผยข้อมูล Samsung ปล่อย One UI เจ็ด Beta ให้อุปกรณ์ Galaxy มากขึ้น ทาง Samsung ได้ปล่อย One UI เจ็ด Beta ให้กับอุปกรณ์ Galaxy มากขึ้น เดินหน้าขยายการใช้งาน เอ ไอ บนสมาร์ทโฟนทั่วโลก โดยฟีเจอร์ Galaxy เอ ไอ บนอุปกรณ์รุ่นก่อนหน้าครับ โดยทาง Samsung ได้ประกาศปล่อยโปรแกรม Beta ตัวใหม่ One UI เจ็ด อย่างเป็นทางการบนอุปกรณ์ Galaxy มอบประสบการณ์ เอ ไอ บนสมาร์ทโฟนที่เป็นธรรมชาติและลื่นไหลที่สุดครับ โดยโปรแกรม Beta One UI เจ็ด พร้อมใช้งานแล้วบนอุปกรณ์ Galaxy Z Fold หก และ Galaxy Z Flip หก ในประเทศอินเดีย เกาหลี สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา ตั้งแต่วันที่ หก มีนาคมเป็นต้นไป และจะขยายไปยังอุปกรณ์อื่นๆ ภายในเดือนนี้ เช่นเดียวกับอุปกรณ์ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series Galaxy Tab เอส สิบ Series และ Galaxy เอ ห้าสิบห้า ที่ผู้ใช้สามารถอัปเดตโปรแกรม Beta ได้ผ่านทาง Samsung Member โดย One UI เจ็ด จะเปิดอัปเดตอย่างเป็นทางการ และพร้อมใช้งานภายในเดือนเมษายนนี้ One UI เจ็ด เป็นการผสานพลังของ เอ ไอ Agent กับ Multimodal ในทุกจุดของการเชื่อมต่อของหน้าอินเทอร์เฟซ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างประสบการณ์การโต้ตอบผ่านสมาร์ทโฟน ที่สร้างความรู้สึกเป็นธรรมชาติ และใช้งานง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ